สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับ หลังจากที่ซ้อมตลกไปรีวิวไปเมื่อคืนครับ บัดทีนี้มื้อนี้ คุณยายสำครับ เอิ้น ไปประชุมไปบอกครับ ที่เล่นรีวิวเมื่อคืนนั้นเป็นจั่งใดครับผ่านหรือบ่ผ่านครับ เดี๋ยวสิไปหาเอิ้นหมู่ครับ พาไปหาคุณยาย หาเอิ้นหมู่ก่อนครับ ว่าง ว่าง อ้าวว่าไงนี่ นอนหลับ หาเอิ้นหมู่เอิ้นพวก ทีมตลก ปาดกลุ่ม กลุ่มพระเอกเพิ่นมากินข้าวไหม อ๋อมีผู้หล่อๆเพิ่นได้หยังกินน้อพระเอก ปาด ก็แซ่บแท้วะ ยาย คุณยายสำเอิ้นประชุม ทีมตลกทุกคน แล้วอีกคอมเมนต์อันนั้นเมื่อคืน <laughs> แล้วอีบอกอันเมื่อคืนอันที่เขาซ้อมทั้งเวที ลูกสาวเจ้าคือหลับคักแท้เอิ้นบ่ปาก
จานเคาะประตูนี่แห้ง
เจ้ เจอกันมันได้ไปมันได้ได้กันเดี๋ยวค่อยไปเอิ้นเพิ่นก่อน นำหาเอิ้นหมู่ก่อนครับตอนนี้ ช่วงเช้านี่ก็สิแม่นหมอลำครับ รอซ้อมรอหยังยามมื้อเช้าครับ กะว่าช่วงเช้านี้ ซ้อมรำ ซ้อมเต้ยใส่ดนตรีให้มันแล้ว คิดว่าตอนบ่าย รอบบ่ายก็สิแม่น รันยาวตั้งแต่ก่อนเต้ยไปเลยจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้อง ทีมผู้ใหญ่เพิ่นก็มาท่าแล้ว ทีมผู้ใหญ่เพิ่น เอา ไป คุณยายเอิ้นไปประชุมนี่คุณยายคอมเมนต์อันเราเล่นรีวิวเมื่อคืน ผ่านหรือบ่ผ่านซั้นเดะเพิ่นว่า
ง่ายเลยล่ะ
ยายสำ
ว่าว่าว่าอยู่หัน
ฮะ
ว่าว่าว่าอยู่หันจะเศร้ามาท่านเศร้าอยู่
อยู่ไส
หัด
บ่ให้แล้วเพิ่นเอิ้นเพิ่นยายแป้นเอิ้น
เออไปฝึกก็ไปตอนนั้นแล้วยืนเว่าอยู่หันโดนเหรอ
ติ
จะเป็นชั่วโมงเลยยืนเว่าอยู่หัน
เอาบ่ไอ้เฮ็ดเด้
มันก็อยู่เฮือนไปละมั้ง
บ่
มันเข้าไปเลย
บ่แล้ว ให้มาตื่นไหม ได้กิน พาไปเบิ่ง บรรยากาศข้างบน ซ้อมทั้งเวทีครับผมมื้อนี้ อ่า นางเอกเพิ่นแหม นางเอก นางเอกสี่นางเอกสาวดาวรั่ว ดาวยั่ว ดาวรั่ว ดาวรั่วคือดาวยั่ว
ดาวยั่ว
<laughs>
กำลังรอมาเลยมาไล่สดตอนนี้หลายคนเลย
พร้อมแล้วเด้นี่เนาะ
ฮะ
ตอนเช้าซ้อมรำบ่แม่
จ้า ซ้อมภาษาดนตรีกับกับเป็นหยังไปเฮาเฮ็ดได้จบแล้วล่ะ
แม่น คุณแม่นิตยาก็มาถามหมู่แล้ว เพิ่น นางเอกสาว นางเอกสาว เป็ดเมธานีครับนี่ สาวสวย อันนี้คุณแม่นิด หาซ้อมรำ
จ้าถ้าซ้อมรำค่ะ
ซ้อมจบ
ตามหมู่อยู่ฮะ
จบเรื่องเลยบ่แม่
วันนี้ซ้อมซ้อมให้มันจบเรื่องเลย
รำเรื่องใดแม่ปีนี้
เอากับเรื่องเก่านั่นแหละ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นเวอร์ชันใหม่
ไปเป็นเวอร์ชันใหม่
อื
วันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วถามหมู่ก่อนซุ่มหลายๆคนเขาพันได้มา
ม อืม
ถ้า มาเชิญกันอยู่ข้างนอก
เย็นดีเนาะแม่เนาะบรรยากาศ บนเวที อันนี้ก็สิเป็น หน้าเวทีครับนี่ ไฟก็ยังอาจจะบ่ทันได้ครบปานใด
คนพ่อได้มา
เหลืออีกส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็กำลังตามมาครับไฟนี่อลังการงานสร้างครับ คุณพี่หนึ่งสุรชาติก็กำลังมาแล้ว ครับ หัวหน้าหนุ่ม หัวหน้าหนุ่มประจำทีมงาน คุณพี่หนึ่งสุรชาติพุ่นนะ รูปหล่อป๊าดปานวัยรุ่น <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปเอิ้น ไอ้เอ็นก่อนครับ เพิ่นอยู่บ้านบ่น้อ พี่เอ็น ยายเอ็น คุณยายเอ็นเอ็นนี่ อยู่เรือนอยู่ซานซั่นบ่บุ หรือแม่นไปสีข้าว แหมอีหลี สงสัยไปสีข้าวครับบ่มีผู้อยู่ เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างตั่วครับเพิ่นคนผู้นี้ จักสีข้าว สีข้าวพร้อมเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดทำความสะอาด บ้านพงบ้านพัก สุดยอดครับ เฮ็ดเวียกดี ยายเอ็นเรา ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน้าบ้านครับผมพี่น้อง มีคนอยู่บ่ ไปครับผมพี่น้อง ไปเจอกัน ที่หน้าบ้าน ทีมตลกเรา คุยกันจักหน่อยก่อน กับคุณยายสำคำกลิ่งครับ บรมครู ทางด้านตลกของทีมงานครับ ยายน้อยก็กำลังไป
แม่งเบิดโทงแล้วแหละ
เปล่า <laughs>
มันลอยขึ้นได้
เอ้าผู้ใดนี่ครับนี่ไอ้จอยตัวนี้ป๊าดคือหล่อแท้วะอดีตหมอลำเก่าครับ ตอนนี้เพิ่นวางมือแล้วแต่กี้เพิ่นลำเป็นพ่อพญาตั้งแต่สมัยรามเกียรติ์พู้นครับ ตั้งแต่สมัยรามเกียรติ์ลำอ่ะนี่คือร้านคุณยาย
ให้มื้อวานก็ให้ติดพวกเอาไปเบิ่งยามตะเวนเป็นผู้ดู
ผมอยู่หลายหม่องโพดนี่ เลยบ่เห็นเดี๋ยวก็อยู่เวทีฝั่งซ้ายเดี๋ยวก็ไปอยู่ฝั่งขวานี่แหม
เอาว่ามันยายตัวยังมานี่ล่ะ
เราอยู่ขั้วได้ล่ะ
เอาคือบ่เห็น
เขากินข้าวอยู่หั่น
เราติดเขาอยู่
เอา
พันเอ็นเด่น
กินยาอยู่พะนะ
เบาหวานติด
ยาหยังแม่บุ
<laughs> ถ้ากินข้าวเรากินยาอยู่ไหมครับ
แปลมาได้กินยาแล้วบ่มี
มาสูบแท้ได้กินยา
<laughs>
รถมาปีนี้ได้หยังแน่ได้หยังแน่ไปเยอะแยะได้หลายแนว
นี่แดนเซอร์เพิ่นก็มาหาชุดหาหยังคือเก่านั่นล่ะครับ
การเท่าน้องไปก็บ่เห็น
เตรียมชุดการแสดง
เห็นไอ้อ่าดาวเห็นไอ้เห็นไอ้แพทว่าไอ้แพทอยู่ห้องใดไอ้แพท
พัด
มันมากไปอยู่มันมากเลย
พัดพิรเพชร
เขาไปนอนข้างนอกสิ
จากเฮาโอ้ย
นี่แม่นคุณยายสำคำกิ่งครับอ๋อแข็งแรงดีครับผมพี่น้อง
มาเข้ากัน
เดี๋ยวนี้เจ้าของได้แถมไปเป็นเก่าพร้อม
ปีนี้ เอาได้อิหยังอิหยังเอามาแต่ไสครับนี่ครับเออ
ได้หลายกูมู
อัน
ปูดองบ่ครับ
คือไอ้หนอดเอามาให้เมื่อคืนก็ได้ไปให้อีหน่อย
ฮะ
ให้อีหน่อยดองให้เรามัตนาปูหน้าเราบ้านปลาร้ายะปลาอย่างดีเด่นน้ำปลาหยดทองอยากอร่อยเลยเด่น
ตำบักหุ่งเนาะว่าที่แซ่บเนาะตำปูปลาร้าสุกบ่ครับเนี่ย
บ่สุกแต่ว่าเป็นได้แค่สองมือก็ตำได้คันสุกสิตำบ่แซ่บเท่าจั่งซี้
อืมเพิ่นต้มบ่ได้ต้มอยู่บ่
เอ้ย
นี่ครับได้ต้มอยู่บ่ได้ต้มก่อน
บ่บ่โต
เอาใส่เป็นตัวเลยบ่ครับ
แม่นดอง
เอ้า
ดองสดโหดอีน้อยมันโหดก็เลยอีน้อยดอง
แม่น เอ้า
เอาน้ำปลาไปให้เอากระปุกไปให้น้อยดอง
อืม
นัวจนหยดสุดท้ายเลย
เบิ่งแต่ผู้ดองหัวผมก็บ่มีแล้ว จอมเป็นใดคันน้ำขึ้น
นะ
จอมเป็นใดคัน
เดี๋ยวมันก็ ก็ตามประสาคนใหม่ ยังบ่มีลีลาลากมันก่อนออกไปกันลากเข้ามานะครับ มันยังคืออยู่มันบ่ทันอะไร
จนที่หอดปิดวงพังพอดี
เลยโอ้ย ผู้ใดล่ะเพลงผู้ใด เพลงแดงว่าเพลงครูบอก ครูบอกสิสร้าง ไม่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 เอาก็ได้ สเต็ปเขาก็เด่นแล้วเขาเยอะแล้ว
แม่นหนวดนะ
แต่ถ้าว่าช่วงทูออกไปนี่ไปเห็นแต่สูเนี่ย เดนเซอร์จังออกมาแค่นี้ช่วงไปช่วงมันอันนี้ปนเขาหมุนเอเดพาไป
อันนั้นอัน สามคนนี่บ่ต้องเอาเลยก็ได้นะ
เออ
ให้เขาเต้นของเขาไปเลย
มาแล้ว ทีม
นั่นล่ะ
ตลก มีพ่วง <laughs> เขาของเพลงสั้นว่าง <laughs>
นางตามอัธยาศัยมีเก้าอี้
เข้าไปถึงขึ้นตัวมัน
คนเล่นบ่รู้จักดอกคนเบิ่งจังรู้ บัดนี้อั่นถือถือถือพวงมาลัยไปจักคนไปไหว้แม่
สองน่ะ อันหนูกับอันไอ้ขอดจ้ะ
กับไผ มันแล่นมาตำเอาโลดมันเลยบ่บ่รู้เรื่อง แล่นมาคุบแม่เอาโลดมันเลยบ่รู้เรื่องพวงมาลัยก็บ่เด่น พวงมาลัยสูถือออกไปมันบ่แม่นพวงมาลัยไหว้แม่
ผม
ให้สูถือออกมามาโชว์เนี่ยไม่ใช่แล่นทวนๆมามาคุบโลด มาโชว์พวงมาลัยคนเห็นว่าโอ้นั่นแม่เขามานั่งท่า นี่ลูกสิมาไหว้ ให้เขาแยกแยะจั่งซี้เข้าใจในเรื่องของมัน เอาพะนะ มันมาคุบเอาโลดเลยซุมนี่ก็นั่งต่ำโพดนั่งชั้นสองมันต่ำ มันต่ำโพด บัดต่อไปโตยต้อง เฮ็ดเด่นกว่าหมู่อาวุโสกว่าหมู่ อาวุโสคือ แนวถือน่ะบ่แม่นแต่กะตาอย่าให้ลูกมาเอา สิมาเลือกเอาหยังในกะตา ต้องมีกระเป๋า นำเราบ่อึดเด้อ มีกระเป๋ากระเป๋าต่างหากกะตาต่างหาก ลูกอยากได้เงินมันต้องอยู่ในกระเป๋า พอลูกไปจับกระเป๋า แม่ก็ไปคว้าไว้โลดมีการฉุดกระชากดึงในแม่แพงเงินแหน่ ลูกก็จั่งค่อย ตบค่อยตี ลูกจั่งตบจั่งตีจั่งค่อยได้เงินไป มันจั่งสมเพลงว่าจั่งซั้น ถ้าพ่อตีแม่มันจั่งสมเพลงว่าจั่งซั้น นั่นล่ะ บาดแต่ว่าจริงจั่งใดก็คือคือใจของแม่เห็นลูกเจ็บออกมาจั่งซี้ ให้มันเจ็บกว่านั้น ตอนอีจอมพาออกมา บ่แม่นแค่โทรมๆ
อีจอมพาออกมามันเมากาวได้แม่น
ตอนสุดท้าย
บัดสุดท้ายอีจอมพามาครอบครัวมามันเมากาวดิ
ก็นั่นล่ะ เทิงเมากาวเทิงยังบาดบาดเจ็บอยู่ ให้มันโทรมกว่านั้นออกมา มันจั่งเข้ากันมันจั่งอินในเนื้อเรื่อง บัดนี้พากันนั่งชั้นสาม อย่าไปว่างตั้งแต่ตัวเอาของออกมาที่แรก
มันมันต่ำมันบ่เห็นนะ
เอาตาออกมาว่างเอาอหย่างมาว่างแน่บูเห็นจับออกจากกระตาอยู่เลี่ยงเลี่ยงไว้อยู่แต่บ่เห็น ร่างไฟมันบัง
มันต่ำคือว่านั่นล่ะเนาะ
ต้องเรียกนั่งชั้นสามเด่นชั้นสามพุ่น คนไก่คนไก่ก็สิได้เห็นนำ นั่นล่ะ บัดนี้อัน ไอ้เบาหวิวต้องมีมีมีลีลาท่าทางกว่านั้น เพราะมันแลนตำหน้าตำหลังแลนตำเอาบ่แม่น บ่แม่นต้องมีเทคนิค เพลงอันนี้ เพลงอันจินตลีลาตลกออกมาสี่คน มันต้องมันต้องโน้มมือก้มๆไปมันมีแนวมันมีหน่อยคน มันมีหน่อยคนมันเลยเป็นจุดเด่นมันก็ได้เอาเขาคือเฮ็ดได้ อีหนอดว่าได้ตัวแต่แดนเซอร์เก่าเลย โน้มไป บานี่ บัดให้ซุกนั่นน่ะบัดให้ซุกเข่าผู้ใดซุกอีน้อย
พระเอกผัวอันลูก
กวาดติ
แม่น
มันบ่คือปานใดเปลี่ยนสุกผู้อื่นได้บ่อีน้อยแล่นก่อนแต่อีน้อยส่งแล่นยากๆส่งอุจุอิจิจังซี้ อัน เขาสุกไปก็ส่ง เฒ่าๆแก่ๆส่งเป็นผู้เฒ่าแม่หญิง พอพากันเบิ่งอยู่เมื่อคืน มันเป็นจั่งใดล่ะ ฟองเหลียวเข้ามาเบิ่งเขาแล้วฟองบ่ บ่ค่อยนั่นปานใด อืมคืนเบิ่งเมื่อคืนเบิ่ง คันแล่นลำบาก ก็บ่ต้องแล่นเปลี่ยนให้ผู้อื่น จั่งอีพวงจั่งซี้มันมาใหม่มันแข็งแรงมันเด็กน้อย สุกมันลงไปบัดนี้ล้มลุกคลุกคลานไปมันสมมันสมบทบาทอีหลี อันนี้อีหลีเด้นี่ เขาตีเขาสุกไปนี่ อีพวงก็ล้มลุกคลุกคลานเทิงไห้เทิงเหนี่ ตัว ทั้งอีน้อยมันบ่ได้นุ่งชุดเป็นยายมันก็เลยมันก็เลยเบิ่งเป็นธรรมดา
นี่น่ะต้องไปฝ้าวรวยรวยรวยไปก้อนเขาโหลด
เออแม่น
ไหวไหวกูบ่อยู่แล้ว
มันส่งขี้ย้านอีพวงรับบทนี่หนักๆมึงดู <laughs> ล้มไป ลุกขึ้นมา สินเหียสินหยังไปจั่งซี้ ยังสมอันนี้มันบ่มีหม้องเบิ่ง บ่มีหม้องเบิ่งเด้ หลีคันผู้เล่นน่ะบ่รู้ดอกผู้เบิ่งสิจั่งรู้ อันนี้เป็นตาแก้หม้องนี้
อืมไปไหวแม่กับป้าอื้อลงไปล้มจ้ำให้แม่เลยบัดนี้จะได้ไปเฮ็ดกัน
ที่ยัง เออคูบแม่พุ่นแหมเอาแม่นหยังล่ะเขาเอามาเขามาหยัง
ไปคูบแม่มันไปไหวแม่เนาะ
อืม
เอาพวงมาลัยอยู่หันมาดู พวงมาลัยเฮา
ไหวงามๆยังว่าจังหวะนี้ไหวแม่แห
เออ
เขาตีซอยบ่ไหวแม่
นั่นล่ะอย่านั่งใกล้กันแม่ก็ได้ย่างออกไป ไปไปแล้วก็ทอดกันเอาเหยาะไป นี่นี่มาไล่ไหวแม่
แม่นอยู่ไอ้เราบอกให้หาเต็มนึงเราบอกให้นี่เลย
ถือออกมา
หน้าหนูขอ
ดิ บอกให้เอามา
ขอจังได๋
สิ
<laughs>
ต้องบูชากูตัว
ของบูชาโลกกู มันเทียบคุณค่าบ่ได้จนมันสิให้คุณค่ากูตอนใด
ขอบคุณเลยวันขอบคุณแล้ว
ตีคุณค่าบ่ได้
บอกมันยินละมุนแหละมันยินละมุนเราเลย
เอาเราหาอยู่
หาให้หาอยู่เรามีหลายอยู่แล้วว่ะ
ต้องเป็นแบบนี้ไหว้แม่
แมน
แม่น
มาไล่ไหว้
ดอกมะลิเพลงคือหยังดอกมะลิ
คารวะไหว้ จั่งซี้ล่ะ บัดถ้าเห็นเป็นพวงแบบนี้มันก็เออสมจริงสมจังดี แต่ว่ามื้อคืนเจ้า
มันแลมาวิ่นสลงใส่แม่แม่
แม่น พวกจึกโลดพุ่นแหล้ว
แม่ก็ทอดกันจังกันหมูเห็ดปวกจุ่มจุ่มคือหมูเห็ดปวกหน่อย
จั่งซี้ก็เอาไปไหว้บ่ได้จั่งซี้ก็บ่แม่นแนวไหว้เนี่ยจั่งซี้ไหว้ก็ไหว้ ไหว้ครูบาอาจารย์จั่งซี้ มันก็คือซุมซุมเบิ่งนี่ว่าซั้นกูสิเบิ่งสูจนว่านั่นติ กูก็เอามือบังจั่งซี้ไว้จั่งค่อยเพราะว่ามันไฟฟาดมาแต่ละแต่ละหม้อ จนว่าวีนมองมอง อัน คันสิทำท่าออกมาปัดมากวาดก็คือ ให้มันคืออยู่เรือนเฉพาะผู้นี้ ให้มันคืออยู่เรือน เอาหยังออกมาแหน่ ไม่เข้าฉาก